Farm เนี่ยAnimal Farm เนี่ยในปี 1945 1945 ใช่ถูกต้องนะครับมันเป็นหนังสือที่โอ้โฮถ้าเป็นปีไทยก็เท่าไรวะ1945ก็2488 2488 หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองไทยได้ประมาณสัก10เท่าไร12-13 ปีอะไรประมาณเนี้ยแต่หนังสือเล่มเนี้ยมันเป็นการเขียนเพื่อสะท้อน การเมือง จริงๆมันเป็นการเสียดสีสะท้อนการเมืองในรัสเซีย ยุคที่มันเปลี่ยนจาก ระบบกษัตริย์เป็นระบบคอมมิวนิสต์แล้วนะครับโดยหลายคนที่เรียนเรื่องการเมืองรัสเซียคงจำได้ใช่ไหมมันจะมีการปฏิวัติรัสเซียใช่ไหมครับแล้วมันจะมีพรรคบอลเชวิกนะบอลเชวิกนะครับไอ้กลุ่มเนี้ยแล้วก็จะคนหลายคนก็จำเรื่องสตาลินได้นะครับแล้วหลายคนก็จะถ้าเคยอ่านจะนึกออกที่มันมี เจ้าของฟาร์มที่เป็นมนุษย์อะนะครับแล้วเสร็จแล้ววันหนึ่งไอ้พวกสัตว์ในฟาร์มเนี่ยนะครับซึ่งชื่ออีหมูชื่อนโปเลียนอะไรประมาณเนี้ยนะครับ มันก็แบบ ทุกคนลุกฮือขึ้นมาขับไล่เจ้าของฟาร์มออกไปเพราะว่ามันบอกว่าตอนคนเป็นเจ้าของฟาร์มเนี่ย ก็กดขี่เอาเปรียบสัตว์ พอวันหนึ่งมันก็ไปเอาไอ้นโปเลียนขึ้นมาอีหมูนโปเลียนขึ้นมาเป็นผู้ดูแลฟาร์มหลังจากไล่คนออกไปได้เนี่ยผมก็อีนโปเลียนนี่โหดยิ่งกว่าคนอีกนะครับก็ยังกดขี่อะไรประมาณเนี้ยก็เหมือนกับแบบ คือตอนที่สมัยพระเจ้าซาร์พระเจ้าชาอยู่นะครับ <coughs> ประทานโทษพระเจ้าชาชานิโคลัสนะครับเดี๋ยวนะคือเวลาพูดถึง การเมืองของรัสเซียเนี่ยบางคนจะงงอ้าวแล้วตกลงเอ๊ะทำไมอิหร่านก็มีพระเจ้าชาแต่ว่าถ้าเป็น รัสเซียเนี่ยจะเป็นพระเจ้าจะเราเรียกซาร์นะซาร์ซึ่งแปลว่าจักรพรรดิซออาซาเนี่ยแล้วรอเรือการันเนี่ยซาร์นั่นแปลว่าจักรพรรดิแต่พระเจ้าชาเนี่ยนะชอช้างสระอาเนี่ยอันนั้นอยู่ใน อิหร่านนะครับ แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยก็แปลว่าจักรพรรดิเหมือนกันหมดนะครับแต่พระเจ้าซาร์เนี่ยนะซาร์นิโคลัสเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเคยเสด็จพระดำเนินเยือนสยามตั้งแต่สมัยที่รัชกาลที่5ทรงครองราชย์นะครับเพราะฉะนั้นก็จงทรงมีความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองราชวงศ์ราชวงศ์โรมานอฟกับราชวงศ์ จักรีเนี่ยนะครับทีนี้ไอ้หนังสือของจอร์จออร์เวลที่เขียนเนี่ยอย่างที่ผมบอกอะมันสะท้อนความผมใช้คำว่าการปฏิวัติรัสเซียนะครับมันก็บอกว่าโอเคพอไอ้พวกบอลเชวิกมันขึ้นมาแล้วมีสตาลินขึ้นมามีอำนาจเนี่ย โอ้โฮมันก็ เอาง่ายๆไอ้ตอนที่มันปฏิวัติเนี่ยไอ้พวกชนชั้นแรงงานใน รัสเซียเนี่ยก็นึกว่าโอ๊ยตอนนี้แบบไม่มีระบบกษัตริย์แล้วตอนนี้กูจะสบายแล้วกูจะแบบไม่ต้องมีชนชั้นแล้วตอนนี้ทุกคนก็จะเสมอภาคกันเนี่ยอันนี้ผมก็จะบอกไว้นะครับ แต่มันไม่เหมือนกับอีพวกพรรค ประชาชนอะไรมาพูดนะครับเพราะว่าอีพรรคประชาชน มันก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองมันเป็นพรรคคอมมิวนิสต์นะเพราะอย่าลืมมันเป็นพรรคคอมมิวนิสต์ไม่ได้หรอกครับเพราะพิชาอะไรพิธาพิเธอก็รวย ล้นฟ้านะก็มีเงินเยอะแล้วก็ธนาธรก็เป็นเจ้าของธุรกิจไอ้พวกนี้ไม่ใช่คอมมิวนิสต์นะครับมันก็จะเป็น พูดง่ายๆคือเรียกร้องความเท่าเทียมในขณะที่ตัวเองก็ไม่มีความเท่าเทียมหรอกครับนะเป็นเจ้าของโรงงานเงี้ยผมถามว่าเจ้าของโรงงานกับคนที่เป็นกรรมกรในโรงงานมึงเท่าเทียมกันได้ไงวะ Anyway คือลองไปหาอ่านดูนะครับผมว่าหนังเรื่องเอ๊ยไม่ใช่หนังไอ้ อะไรอะไอ้ตัวของหนังสือเล่มเนี้ยน่าสนใจมากนะครับมันเป็นเรื่องของ การสะท้อนให้เห็นว่าสังคมมนุษย์เนี่ยเวลามันอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็จะมีการกระทบกระทั่งกันมีการพูดถึงความไม่เท่าเทียมกันเรื่องของการจำกัดสิทธิเสรีภาพอะไรก็แล้วแต่แล้วมันก็หวังว่าเดี๋ยวผู้นำคนนี้ออกไปผู้นำใหม่จะมาแล้วจะดีขึ้นอะไรประมาณเนี้ยก็เหมือนกันเมืองไทยอะนะ เราก็บอกเออเดี๋ยว อีพรรคนี้ไปเดี๋ยวพรรคใหม่มาจะเป็นยังไง ก็ตอนนี้เราก็คงเห็นแล้วล่ะนะว่า โอเค ทักษิณอยู่แล้วเป็นยังไงชวนอยู่แล้วเป็นยังไงชวลิตอยู่แล้วเป็นยังไงสมัครอยู่แล้วเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ก็ยังไม่เห็นอย่างเดียวคือ พิธาจะขึ้นมาเป็นนายกไหมถ้าพิธาขึ้นมาเป็นนายกแล้วเราจะดีไหมอะไรประมาณนี้ก็คิดไม่ยากหรอกครับนะคิดตอนดู อันนี้ผมพูดให้เห็นถึงภาพง่ายๆตอน แพทองธารนายก Gen Y ขึ้นมาเป็น คน Gen Y ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีดีขึ้นไหมล่ะ ดีขึ้นไหมก็ต้องถามคุณว่าดีขึ้นไหมล่ะนะครับก็ไม่รู้บางคนอาจจะบอกดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่คุณนะแต่ก็ต้องถามตัวคุณเองว่า เวลาเราเหมือนกับกบเลือกนายนะครับ กบเลือกถามว่าเราเป็นกบเนี่ยเราก็คงอยากจะเลือกนายที่มันดีแต่ผมว่ากบยังไงเวลามึงได้นกกระสามาเป็นนายมึงอะ มันนกกระสามันก็แดกกบอยู่ดีอะนะครับยกเว้นมึงจะแปลงจากกบของมึงอะแปลงเป็นนกกระสาไปอยู่กับมันได้มันก็ไม่โดนมันกินนะครับ anyway ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย สังคมมนุษย์มันก็เป็นเงี้ยนะครับไอ้คนที่ มันอยู่ในฟาร์มสัตว์เนี่ยมันก็เหมือนอยู่ในประเทศประเทศหนึ่งนะครับ แล้วก็คาดหวังไว้เรื่อยว่าเอ้ยผู้นำคนนี้พรรคนี้มันมาแล้วมันจะดีถามไปเป็นไงครับไล่มาตั้งแต่ยุคไหนนะ ยุค พรรคมนังคศิลา ตั้งแต่ 2500 ใช่ไหมครับ แล้วยุคใครขึ้นมาไล่มาถนอมประภาส ก็ตั้งพรรคใช่ไหมครับจิ๋วก็ตั้งพรรค ทุกคนก็ตั้งพรรคกันหมดอะแล้วก็มีผู้นำแบบเปรมติณสูลานนท์